ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ รายการนิติศาสตร์อิสลามกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง เราเรียนรู้กัน ต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานที่พูดถึง การ มาบีดนะมาบีดก็คือการนอนค้างแรมนอนกลางคืน นอนพักในยามค่ำคืนที่ มีนานะครับหลังจากที่ตะวาฟอิฟาดะห์แล้วตะวาฟฮัจญ์แล้วเนี่ยก็กลับมา มีนาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อจะมาอยู่ ให้ครบสามคืน สองคืนเนี่ยว่านะฟัด นะฟัดอาวัน นะออกได้ก่อนสำหรับคนที่อยากจะออกก็ทำได้ แต่ท่านนบีไม่ได้ออกพี่น้องนบีก็อยู่ครบทั้งสามคืนเลย นะอันนี้เต็มนะครับเต็มเต็มตามสุนนะของท่านนบีแล้วก็ เอ่ออยู่ทำอะไรล่ะก็อยู่ละหมาดอยู่ขอดุอาแล้วก็ภารกิจที่สำคัญก็คือแต่ละวันก็คือเดินทางไป ขว้างเสาหินนะครับสามต้น นะและท่านนบีก็จะขอดุอา ระหว่างที่เสร็จจากขว้างเสาหินต้นที่ต้นแรกนบีขอดุอานานพี่น้องครับเป็นชั่วโมงถามว่ารู้ได้ไงเป็นชั่วโมงก็ในรายงานบอกว่า เท่ากับเวลาของการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์หนึ่งจบพี่น้อง อ่าใครเคยลองอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ดูนะ อ่านแล้วต้องจับเวลาดูว่าเท่าไหร่ผมมาดูใน YouTube พี่น้อง ที่มีเชคเขาอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ย ปรากฏกดเข้าไปดูชั่วโมงสี่สิบ สองชั่วโมงครึ่งก็มีถ้าอ่านช้าๆนะ แล้วก็นบีก็ขว้างต้นที่สองเรียกว่าญะมเราะตุลวุสตอแปลว่าอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วนบีก็จะยืนขอดุอา พอไปถึงอัลอากอบะห์ ต้นสุดท้ายนบีขว้างเสร็จปั๊บนบีก็กลับเลยพี่น้องไม่มีการหยุดขอดุอาแล้ว เห็นยัง นี่คือสุนนะห์ของท่านนบี หลังจากนั้นเมื่ออยู่ครบสามวันแล้วพี่น้องก็ เป็นไงครับ <coughs> นะ ก็มีการเดินทาง นะการเดินทาง เอ่อมาดูเรื่องของ การ ตะวาฟวะดะด้วยแต่ว่านิดนึงพี่น้องว่า ช่วงที่นบี ออกมาจากมักกะฮ์แล้วเนี่ย นะครับ เวลาไปที่มักกะฮ์ก็คือไปเพื่อที่จะอำลาละ คำว่าตะวาฟวะดะเนี่ยก็คือการตะวาฟอำลาพี่น้อง นะ จากนั้นเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สั่งให้ขบวนที่มาพร้อมกับท่านเนี่ย ไปที่บัยตุลลอฮ์เพื่อทำการตะวาฟวะดะ ตะวาฟวะดะก็คือตะวาฟอำลาเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาก็คือที่เมืองมะดีนะห์นั่นเอง ทุกคนได้ตะวาฟวะดะหมดเลยพี่น้องก่อนละหมาดซุโบฮ์ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา หลังจากที่ขบวนเนี่ยออกมาถึงตันนาอีมแล้วแปลว่าออกมาจากเมืองมักกะฮ์แล้วตันนาอีมนี่คือเขตนอกมักกะฮ์แล้ว พ้นเขตตะนอฮารอม อ่าสมัยก่อนพี่น้อง เวลาคนที่ก็จะไปหาไอ้พวกอุปกรณ์พวก อะไรอะเขาเรียกบรกุงบรกูอะไรนะ ปรากฏว่าต้องออกมาเขตนอกฮารอมนะถึงจะมีเจอ เพราะว่าเลยจากตันนาอีมมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าพ้นเขตตะนอฮารอมแล้ว ขบวนของท่านนบีเนี่ยหยุดตรงนั้นนั่นแหละตันนาอีมนั่นแหละ ปรากฏว่าท่านหญิงอาอิชาได้ขออนุญาตท่านนบีเพื่อเนียดตรงตันนาอีมใช่ไหม อุมเราะห์ของอาอิชาไปตรงอุมเราะห์ของท่านหญิงอาอิชาที่ตันนาอีมนะ ตะวาฟของท่านหญิงซอฟียะห์ไว้ก่อน มาดูมาดูอุมเราะห์ของหน้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ ท่านหญิงอาอิชาเนี่ยได้ขออนุญาต เพื่อทำอุมเราะห์อีกครั้งหนึ่ง คือในการเดินทางมาครั้งเดียวอ่ะนบีท่านหญิงขอกลับไปทำอุมเราะห์อีกครั้งหนึ่ง ท่านหญิงอาอิชาได้ขออนุญาตทำอุมเราะห์อีกครั้งหนึ่งโดยให้แยก ต่าง หากจากทำฮัจญ์ของท่านนบีอันนี้ไม่รวมว่าเป็น เป็นอุมเราะห์ในช่วงฮัจญ์นะ เป็นอุมเราะห์ในอะไรในการประกอบอันนี้อุมเราะห์แยกออกมาอีกทีหนึ่ง อ่าสมมติตะมัตตัวเนี่ยเป็นอุมเราะห์มีอุมเราะห์ก่อนนั่นแหละแต่มันอุมเราะห์แบบฮัจญ์เขาเรียกตะมัตตัว กีรอนก็คือฮัจญ์กับอุมเราะห์รวมกันเลย อิฟรอดก็คืออุมเราะห์ หลังฮัจญ์ แต่อุมเราะห์นี้ไม่ใช่อุมเราะห์ที่เป็นประเภทของฮัจญ์ทั้งสามอย่างเป็นอุมเราะห์ที่แยกออกมาเป็นเอกเทศ เข้าใจนะ โดยให้แยกออกจากที่ทำฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหญิงเนี่ยขออนุญาตกลับนะก็เนียดอิหรอมใหม่ใช่ปะล่ะ พอออกมาเขตตะนอฮารอมแล้วก็เนียดทำเนียดเข้าไป ทำอะไรอุมเราะห์ก็ไปตะวาฟเจ็ดรอบนะเสร็จแล้วก็ซะแอแล้วก็ตะฮัลล้นเนี่ยได้อุมเราะห์แล้วเนี่ยแค่นี้แหละอุมเราะห์มีแค่นี้พี่น้อง อิหรอม ใช่ไหมเนียดจากมีกอดก็คือตันนาอีมเพราะมันออกมาเขตเขตนอกแล้ว เสร็จแล้วก็เข้าไปถึงก็ทำอะไรตะวาฟ พอตะวาฟเสร็จแล้วก็ซะแอพอซะแอเสร็จแล้วตะฮัลล้นเนี่ยได้อุมเราะห์แล้ว ปรากฏว่าท่านรอซูลก็สั่งว่าแน่นอนผู้หญิงเนี่ยจะไปเดินทางไปคนเดียวเนี่ยไม่ได้นบีก็เลยบอกว่าให้พี่ชายของ ท่านหญิงไอชะห์เนี่ย ที่ชื่อว่าอับดุลเราะห์มานบินอบูบักรเนี่ยไปพร้อมกับนางในฐานะมะฮรอม ก็ให้ อับดุลเราะห์มานบินอบูบักร นี่ลูกชายของท่านอบูบักรพี่น้องนะ คนนี้ก็ ก่อนที่จะรับอิสลามนี่ ก็ทำคุณพ่อน้ำตาตกแต่เขาลงไปดูประวัติเนาะ ถึงขั้นพี่น้อง ท่านอบูบักรนี่จับมือขออนุญาตท่านนบีขอที่จะ ไปปลิดชีพลูกชายตัวเองทำไมอ่ะเพราะลูกชายตัวเองตอนนั้น อยู่ฝั่งพวกมุชริกีนมักกะฮ์ แล้วก็กล่าว ไม่ดีอ่ะพูดถึงการเขาเรียกว่าเย้ยหยันนะเนาะมันก็เป็นจิตวิทยาในการทำสงครามนะให้โกรธใช่ไหม คราวนี้ท่านอบูบักรก็บอกเดี๋ยวขออนุญาตนะขอนบีบอกฉันขอไปจัดการลูกของฉันเองนี่นี่คือแสดงว่ารักรักอิสลามกว่าทุกสิ่งนะ ปรากฏว่านบีก็บอกว่าอบูบักรเอ๋ยท่านไม่รู้หรอกในอนาคตจะเป็นยังไง หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นไปพี่น้อง ท่านอับดุลเราะห์มานก็เดินทางมาคนเดียวเลยนะเข้ามาเมืองมะดีนะห์ แล้วก็มากล่าวชะฮาดะห์กับท่านนบีวันนั้นพ่อก็อยู่ด้วยอบูบักรน้ำตาไหลพี่น้อง ลูกรับอิสลาม เสร็จแล้วก็อบูบักร อับดุลเราะห์มานบินอบูบักรผู้นี้แหละ ที่หลังจากรับอิสลามแล้วก็ไม่เคยในการที่จะพลาดการออกรบกับท่านนบีเป็นกำลังหลักให้กับอิสลามแล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ซอบหน้าในการละหมาดญะมาอะห์พร้อมกับท่านนบี นี่มันเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดปีที่สิบแล้ว ช่วงหลังแล้วนะ อันนี้คือช่วงต้นๆเนี่ย ต้นๆเนี่ยก็มารับอิสลามที่หลัง อับดุลเราะห์มานบินอบูบักรเนี่ย ก็เดินทางไปพร้อมกับท่านหญิงไอชาซึ่งเป็นน้องสาว ท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาก็ทำอุมเราะห์เริ่มจากตันนาอีม แล้วก็ได้เสร็จอุมเราะห์ในเวลากลางคืนจากนั้นนางกับอับดุลเราะห์มานก็กลับมายังอัลมุส มุฮัสซอบนะมุฮัสซอบอธิบายไปแล้วเนาะเมื่อวานเป็น <coughs> เป็นสถานที่ที่นบีหยุดพัก นะเพื่อจะตั้งในการละหมาดแต่เนียดของท่านหญิงไอชาเนี่ยเริ่มเนียดตั้งแต่ตันนาอีมเข้าไป ตันนาอีมเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นถ้าพูดง่ายๆนะชื่อว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกตะแลงแกง เป็นที่ที่ มีการประหารนักโทษสมัยก่อนเนี่ยตันนาอีม ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่เนียดทำอุมเราะห์นะครับเป็นมีกอดนะ เออเป็นเขตแล้วก็มีมัสยิดหนึ่งเรียกว่ามัสยิดไอชาอยู่ตรงนั้น นะแต่ที่เรียกตันนาอีมแต่สุเราคือมัสยิดไอชาก็นี่แหละเหตุตรงนี้ก็มีเรื่องตรงนี้ที่เรียกว่ามัสยิดไอชาก็เพราะท่านหญิงไอชาเนี่ยมาเลย มาเนียดตอนนี้มาเนียดทำอุมเราะห์ที่ตันนาอีม พออับดุลเราะห์มานกับท่านหญิงไอชาเนี่ยกลับมาเนี่ยที่ที่อัลมุฮัสซอบเนี่ยในกาลกลางคืนท่านรอซูลก็กล่าวว่าเจ้าทั้งสองทำอุมเราะห์เสร็จแล้วหรือไม่ ทั้งสองก็ตอบว่าทำได้ทำเสร็จลุล่วงแล้วเนี่ย และตรงนี้เนี่ยพี่น้องผมก็อ่านหลายตำรานะ ตำรานี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทั้งคู่ทำทั้งคู่เลยไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ท่านหญิงไอชาทำคนเดียวก็แปลว่าอับดุลเราะห์มานก็ทำด้วยทำอุมเราะห์ด้วยกันนั่นแหละเพราะว่านบีถามว่าท่านทั้งสองทำอุมเราะห์เสร็จแล้วหรือยัง เสร็จลุล่วงแล้วหรือยัง แล้วหรือไม่เขาก็บอกทั้งสองก็ตอบว่าเสร็จแล้วก็แสดงว่าทำทั้งคู่ บางตำรับตำราก็บอกว่า ท่านอับดุลเราะห์มานเนี่ยเดินทางไปกับท่านหญิงไอชาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำคนที่ทำคือท่านหญิงไอชา และเหตุใดทำไมท่านหญิงไอชาทำเพราะท่านหญิงไอชาเนี่ย ช่วงที่ ทำฮัจญ์เนี่ย ตอนที่อยู่ที่ซุนฮุไลฟาจำได้ไหม ท่านหญิงร้องไห้ทำไมอ่ะท่านหญิงมีประจำเดือน แล้วก็ท่านก็เกรงว่าผลบุญเนี่ยที่ในการทำฮัจญ์เนี่ยนะมันจะขาดตกบกพร่องไปท่านจึงขออนุญาตไปทำอุมเราะห์ อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่ไม่ซ้อนะซ้อหมดทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าท่านหญิงไอชาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การทำฮัจญ์เนี่ยท่านเริ่มต้นด้วยกับการ มีรอบเดือนนะซึ่งนบีก็ปลอบใจว่า ทำได้ปกติของอิหรอมได้ปกติแต่ห้ามแค่เรื่องตะวาฟกับเรื่องละหมาด ดังนั้นก็ อุลามะในสายหะดีษ นะก็ยึดตามตัวบทเลยว่า ท่านนบีนั้น เมื่อเดินทางมาจะไม่ทำฮัจญ์ซ้ำไม่ใช่เดินมาเดินทางมารอบนึงเนี่ย เนี่ยไปกระแสเมืองไทยเนี่ย ทำอุมเราะห์ สิบครั้ง ทำทุกวันเลย เออ สายหะดีษบอกว่าไม่ใช่ทำอุมเราะห์ครั้งเดียวนั่นแหละในรอบการเดินทางหนึ่ง แล้วทำยังไงเลยได้ผลบุญเยอะตะวาฟสิตะวาฟสุนัตตะวาฟเยอะๆพี่น้องตะวาฟไป ตะวาฟไปแล้วก็ละหมาดที่มัสยิดฮารอมก็วักตูละแสนหนึ่งอยู่แล้วปรากฏออกไปเนียดอุมเราะห์เก่ามาละหมาดไม่ทันเป็นไงพี่น้องหายไปละแสนหนึ่ง อย่ามาไม่ทันนะ ก็เลยเน้นตะวาฟเพราะว่า ตรงนั้นก็เป็นที่พิเศษเหมือนกันถามว่าเราจะไปตะวาฟกลับมาเมืองไทยตะวาฟได้ไหมล่ะไม่ได้พี่น้องตะวาฟตรงที่บัยตุลลอฮ์อย่างเดียวก็ตะวาฟเยอะๆอันนี้นบีสอนอยู่แล้วให้ตะวาฟเยอะตะวาฟสุนัต เน้นตะวาฟ สายหะดีษ ส่วนสายฟิกก็บอกว่าทำได้ ฟัสตะบิกุลคอยรอด แข่งขันทำความดีใครจะทำ มากกว่าหนึ่งครั้งเพราะก็มีเรื่องราวที่ ซอฮาบะห์ที่อยู่มักกะเองอะนะ อ่าท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสก็ดีหรือซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยอับดุลลอฮ์บินมัสอูดเนี่ย ผมยาวเมื่อไหร่ก็ทำอุมเราะห์ทันทีเลย นะทำผมยาวปั๊บทำอุมเราะห์ทันทีเลยก็ทำหลายครั้งก็อยู่มักกะเนี่ย ใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่ได้แปลว่ามีข้อห้ามนี่จะทำ จะทำ สามครั้งก็ได้จะทำห้าครั้งก็ได้ อ่านี่ก็คือมุมมองของอุลามะ อ่าดังนั้นเวลาไปเป็น คนคนที่เป็นมุรชิดนะฮะคนที่สอนศาสนาเนี่ย มันก็ต้องดูให้หลายๆเล่มหน่อย แต่ถามว่าเรามีในใจไหมที่เราให้น้ำหนักมี แต่มันก็ไม่ใช่ว่าการ ฟันธงแบบเด็ดขาดเลยว่า ทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้นะเขาปิดที่ตันนาอีมทิ้งหมดแล้วพี่น้อง กับคนก็ไปเนียดกันเต็มไปหมดใช่ไหมล่ะ แต่ถามว่าอันไหนมีน้ำหนักมากกว่า อีกอันนึงก็อ้างว่า ก็เป็นเรื่องของท่านหญิงไอชาคนเดียวแล้วถามว่าในซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นแสนคนมีใครทำไหมล่ะก็ไม่มีใครทำทำรอบเดียวเท่านั้นเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่ง ดังนั้น ตรงนี้ก็เป็นมุมมองของนักวิชาการทั้งคู่อ้างหลักฐานทั้งคู่คนที่ทำได้ก็บอกอันนี้ไงอับดุลเราะห์มานท่านหญิงไอชาทำนบีก็รับรู้แล้วก็อนุญาตอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอันนี้เฉพาะท่านหญิงไอชา นบีก็ไม่ได้ให้คนอื่นไปทำนี่ นี่ก็เป็นการเข้าใจเรื่องศาสนาถึงบอกพี่น้องว่าเรียนฟิกเนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอกเรื่องของมัสอะละห์ อิจติฮาเออฮิลาฟียะห์เห็นต่างเนี่ย มันมีอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะให้น้ำหนักไปทางไหน นะ มาดูเรื่องของ <coughs> การตะวาฟของท่านหญิงซอฟียะห์ อันนี้ท่านหญิงซอฟียะห์เนี่ยมีประจำเดือนหลังจากตะวาฟอิฟาดอห์แล้วท่านหญิงท่านหญิง ไอชานี่มีประจำเดือนแต่ตอนเนียดคองยะรอมมาเลยนบีพาภรรยาไปหมดนะพี่น้องไปทำทำฮัจญ์ครั้งเนี้ย ท่านหญิงซอฟียะห์บินตีฮุเยยรอฎิยัลลอฮุอันฮา ภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการตะวาฟอิฟาดะห์ ตะวาฟอะไรเนี่ยตะวาฟฮัจญ์ ตะวาฟอิฟาดะห์ ในวันที่สิบ นะในวันที่สิบก็วันแรก ตั้งแต่วันที่ขว้างเสาหินนั่นแหละ <coughs> วันขว้างเสาวันที่ขว้างเสาหินหน้าเดียวเนี่ย วันที่สิบ แล้วก็เดินทางมากับท่านนบีมาตะวาฟอิฟาดอห์เลย ช่วงตะวาฟอิฟาดอห์ยังไม่มีเรื่องยังไม่มีประจำเดือน หลังจากตะวาฟอิฟาดอห์เสร็จแล้ว ช่วงที่จะกลับ นางมีรอบเดือน นางได้บอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ในวันที่คนอื่นต้องตะวาฟวะดะเพราะนบีก็สั่งทั้งหมดใช่ไหมล่ะจะกลับแล้วเนี่ยก็ต้องตะวาฟอำลามันเป็นวาญิบ เออก็ต้องตะวาฟอำลาแต่ลืมไปเราก็จำได้พี่น้องว่าข้อห้ามของการตะวาฟก็คือต้อง คนที่ห้ามตะวาฟก็คือคนที่มีประจำเดือนเพราะว่าเงื่อนไขการตะวาฟต้องมีน้ำละหมาดในเรื่องของเรื่องเนี่ย แล้วคนมีประจำเดือนจะไปอาบน้ำละหมาดยังไงก็ต้องยกหะดัษอย่างเดียวใช่ไหมต้องสะอาดทั้งหะดัษเล็กและหะดัษใหญ่การมีประจำเดือนนี้ถือว่ามีหะดัษใหญ่ เออ เหมือนละหมาดนั่นแหละมีประจำเดือนละหมาดได้ปะล่ะละหมาดไม่ได้ แต่นี่จะกลับบ้านแล้ว และไม่ตะวาฟวะดะประจำเดือนก็ยังไม่หมดพึ่งมาทำยังไงนี่ เห็นไหมพวกทุกอย่างที่เป็นเหตุการณ์เนี่ยพี่น้องมันจะเป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นหลังในธรรม เพราะว่ามันมีอยู่แล้วคือผู้ชายเราเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์นะก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องพวกนี้หรอกแต่ผู้หญิงบางทีเขาเครียดนะ บางคนจ่ายตังไปพี่น้อง หกหมื่นอย่างเงี้ยไปทำฮัจญ์ไปเจอประจำเดือนเข้ามาอดไปละหมาดกี่วันล่ะที่มัสยิดใช่ป่ะ ไหนจะขั้นตอนในการทำฮัจญ์อุมเราะห์อีก ที่มีเรื่องของตะวาฟที่ห้ามเอาไว้แต่ทั้งที่ก็พับปกตินั่นแหละ นะจึงมีมัสอาลาใหม่ออกมาว่าอนุญาตไม่ให้กินยาเลื่อนประจำเดือนเนี่ย มันมียาให้ทำประจำเดือนเลื่อนไป ค่อยไปมาทีหลังเนี่ยอุลามะก็บอกว่าทำได้บางคนบอกว่า ไม่ดีเพราะอะไรอ่ะเพราะมันเป็นการขัดกับ ปกติของมนุษย์นะคือเรื่องประจำเดือนเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องธรรมชาติที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับผู้หญิงที่เป็นลูกหลานนบีอาดัม บางคนก็บอกทำไมมีผลข้างเคียงก็ทำได้ นี่เรื่องนึงพี่น้องนี่เป็นมัสอาลา ประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะสมัยนบีไม่มีอยู่แล้วเรื่องพวกยาพวกนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นยัง อ้าวมาดูต่อ ปรากฏว่านางก็บอกกับท่านรอซูล <coughs> ในวันที่คนอื่นเนี่ยตะวาฟวะดะ ท่านก็ถามว่านางจะเป็นสาเหตุห้ามเราไม่ให้ออกเดินทาง เพราะไม่ได้ตะวาฟกันนั้นหรือ แปลว่าต้องมารอคนคนเดียวให้หมดประจำเดือนอยู่ก่อนเนี่ยสมมุติเนี่ยจะเดินทางกลับกันแล้ววันนี้ คือสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องบินนะพี่น้อง <laughs> เครื่องบินนี่มันต้องจองถูกป่ะแต่นี่ไม่ใช่ก็เดินทางนี่เนี่ยกำหนดไว้แล้วอ่ะเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเดินทางปรากฏว่าตะวาฟวะดะไม่ได้ ต้องรอให้คนเนี่ยหมดประจำเดือนซึ่งบางทีประจำเดือนมาเจ็ดวันรออีกสัปดาห์หนึ่ง คนเดียวรอคนเดียวเนี่ยได้ไหม ก็มีคนมาถามว่าเราจะต้องรอ ให้ท่านหญิง ซอฟียะนี่หมดประจำเดือนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็ตะวาฟ วะดะและค่อยกลับหรือเปล่า ซอฮาบะห์ก็ได้ตอบว่า นางได้ตะวาฟอิฟาดะห์แล้วในวันที่สิบท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบว่าถ้าเช่นนั้นก็เพียงพอแล้วก็ฟัดดูทำไปแล้ว อิฟาดะห์เนี่ยเป็นรุกลใช่ไหมล่ะ รุกลผ่านแล้วเหลือวาญิบ นางก็ไม่เป็นเหตุที่จะห้ามไม่ให้เดินทางอีก ก็จงออกเดินทางเถิดไม่ต้องตะวาฟวะดะอีกแล้ว แปลว่าถ้ามีประจำเดือนแล้วถึงเวลาที่ต้องกลับจริงๆตะวาฟวะดะก็ตกไปตกไปทำไมอ่ะเพราะทำไม่ได้เพราะมีประจำเดือนก็ตกไป ก็ไม่ต้องตะวาฟวะดะข้ออันนี้ก็ ถูกยกเลิกไปสำหรับคนคนนั้นนะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเหตุจำเป็นก็ต้องตะวาฟวะดะเพราะถือว่าเป็นวาญิบ เห็นยัง เออไม่ต้องไปรอให้หมดประจำปรากฏรอคนนี้หมดไปแล้วไอ้นั่นมาใหม่อีกโอ้โห ยุ่งใหญ่แล้วพี่น้อง งั้นก็อยู่นั่นแหละไม่ต้องไปไหนกันแล้ว รอกันหมดประจำเดือนกันอย่างเดียวเนี่ย ถ้าถึงเวลาต้องกลับบ้านตั๋วเข้ามาแล้วรถมารอแล้วไปนะ ไม่ต้องตะวาฟวะดะเนี่ยคนที่เป็นประจำเดือนจบแล้ว แต่ต้องตะวาฟอิฟาดอนะ นี่ยุ่งเหมือนกันเนี่ยถ้าอิฟาดอไม่ได้เนี่ยไม่ได้นะต้องอิฟาต้องตะวาฟอิฟาดอ ซึ่งอิฟาดอเนี่ยสามารถที่จะตะวาฟตั้งแต่วันที่สิบนั่นแหละ นะก็จะมีเวลาอยู่แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราไปทำฮัจญ์กันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพอ วันที่สิบสามกลับมาจากมีนาแล้วกลับเลยนี่ใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กลับเลย ก็จะอยู่ก่ออีกสักสัปดาห์หนึ่งบางทีอยู่ห้าวันบางทีไปอยู่มะดีนะห์เนี่ยคำถามว่าอิฟาดอยังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว แต่วะดะเนี่ยมันจำเป็นตอนที่ไหนอ่ะตอนที่จะเริ่มเดินทางออกจากมักกะฮ์ เออ ส่วนอิฟาดอเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นเวลาได้นะครับบางคนก็มาตะวาฟหลังจากกลับมาจากมีนาวันที่สิบสามแล้วก็มี อิฟาดอเนี่ย นะคือเริ่มแต่วันที่สิบนะ วันคนบางคนก็ไม่ได้เข้ามามักกะฮ์แล้ววันนั้น เดี๋ยวว่าตะฮันล้นเอาวันอย่างเดียวก็อยู่ อยู่นะอยู่มีนาเลยเพราะยังไงพอจบจากมีนาสามคืนเสร็จแล้วก็ต้องกลับเข้ามาสู่มักกะฮ์แล้วค่อยมาตะวาฟอิฟาดอ แต่ยังไม่ได้ฮัจญ์นะฮัจญ์ยังไม่สมบูรณ์นะต้องตะฮัจญ์อะไรต้องตะวาฟอิฟาดอก่อนถึงจะฮัจญ์สมบูรณ์ แต่ได้ฮัจญีส่วนหนึ่งละพอขว้างเสาหินปั๊บก็ตะฮัจญ์ล้นเอาวันแล้ว สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์ขาดรุกลไง มาดูเรื่องของการกลับสู่มะดีนะห์ หลังจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับขบวนซอฮาบะห์ ก็เดินทางกลับมะดีนะห์ในวันพุธที่สิบสี่เดือนซุลฮิจญะห์ <coughs> พุธที่สิบสี่เดือนซุลฮิจญะห์ปีที่สิบแห่งฮิจเราะห์ศักราช นะ หะดีษของท่านหญิงซอฟียะห์เนี่ยหะดีษที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม ส่วนเรื่องของการเดินทางกลับเนี่ยอยู่ในหะดีษของอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเช่นเดียวกันหะดีษที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งสองแปด ก็อยู่ในเรื่องเดียวกันนั่นแหละ นะแต่ว่าคนที่ แต่งตำรานี้ก็เอามาเขียนให้เป็น หมวดหมู่นะ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่ก็คือ เรื่องของ ภารกิจของการประกอบพิธีฮัจญ์ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยพี่น้องเมื่อกลับมามาดีนะห์แล้วเนี่ยเราจะมาคุยถึงความสำคัญของเมืองมาดีนะห์ บางคนบอกอาจารย์ไปทำฮัจญ์ไม่ไปมาดีนะห์ได้ไหมไม่แวะฉันเข้ามักกะฮ์เลย เออ ได้ไหมเนี่ย หรือจำเป็นจะต้องไปมาดีนะห์เนี่ย ไม่ไปไม่ได้หรอกอาจารย์ แต่บางคนเนี่ยพี่น้องไปอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะอะไรไหมเพราะมันเป็นสิ่งที่เอ่อต้องผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไปดูในการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ก็ไม่ได้มีรุกลอะไรที่เกี่ยวกับมักกะฮ์ อ่ะที่เกี่ยวกับอะไรนะขอโทษทีที่เกี่ยวกับมาดีนะห์ แต่เมืองมาดีนะห์เป็นเมืองเขตฮารอมแล้วก็มีความสำคัญแล้วก็มีสถานที่ที่ สำคัญเยอะแยะไปหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวคราวหน้าก็มาดูนะครับเดี๋ยว อินชาอัลลอฮ์คราวหน้าก็จะมีภาพประกอบให้พี่น้องดูด้วยนะมัสยิดมาดีนะห์ตั้งแต่เริ่มแรกมัสยิดมาดีนะห์สมัยปัจจุบัน มีกอด นะครับที่ยืนของอิหมัมนะแล้วก็แม้กระทั่ง ที่ฝังศพของท่านนบีนะครับอ่ะวันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์